สบายดีทุกคนมาอนี่มาพบกับซ่องลิซาเนเลนะทุกคนมาอนี่เราได้มาอยู่ที่สนามกีฬาเจ้าอนุวงศ์เนาะอันนี้จะเป็นหูป,ปันอนุสาวรีย์เจ้าอนุวงวศ์เนาะมีลักษย์แห่งอาณาจักรลาวล้านสร้างเวียงจันท์เนาะจะเป็นแบบนี้เราที่พาทุกคนเข้าไปเบื้องบรรยากาศอยู่ที่ด้านในเนาะเป็น สนามกีฬาอีกสนามนึงเนาะที่เพิ่นไซค์แข่งขันในงานต่างๆกับหลายงานที่ผ่านมาเนาะขี่เ่าได้เบิ่งผ่านทางธุรภาพว่ามันอย่างต่างๆเนาะเดี๋ยวพาทุกท่านมาเบิ่งนบรรยากาศแบบจะสดดแบบนี้เนาะอันนี้เป็นมาตรการสวงโควิดด้วยนีย่เป็นยังบทันออกเท่เนะ เข้ามาสนามกัสิประมาณนี้ทุกคนวันนงนี้มีวัยรุ่นนี้ยังเนาะมาเล่นมาอาออกกำลังกาย,ยู่จุดนี้มันจะเป็นบ่อนนั่งสซมนั่งเสียนนนเ,นนสนนเนาะจุดน,นี้จะเป็นบ่อนที่มีแขกสำคัญนั่งเนาะนี่จะเป็นบรรดาแฟน บาลเลยว่าผู้สมผู้เสียเนาะขอบสนามถือว่าเป็นสนามกีฬาที่ใหญ่ยอยีกสนามหนึ่งเนาะอยู่ในเขตนี่นี่น่าจะเป็นขึ้นกับเมืองอ่าอ่าจันทบุรีบ่บนในใจกันเนะะะาะเดี๋ยวพาขึ้นมาเพิ่มจุดนี้ ขึ้นมาด้านทงก็จะประมย่างนี้สนามกีฬาเจ้าอนุวงศนะ์เนาะเคยใช้แข่งขันในหลายๆรา,ายการเนาะในการแข่งขันกีฬาลาลวเฮานี่เฮาขึ้นมาท่านถึงนี่เงอันไปขึ้นที่นี่เนาะ